อะไรวนวะ
ที่ที่ดู เห็นที่ที่ดูนะเขาบอกว่าให้วนหน้ารอบพระพักตร์
อะไรวน
เหมือนเหมือนให้เราเดินบน
จริงเหรอ
เออรอบพระพักตร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ๊ถ้าเอาไปไว้ไหนวะเนี่ย
เขาบอกว่าต้องรอ
ปักปักเลยอะ
ฝากก่อน
สวย
อันนี้เดี๋ยว
ทันไหม เอ้ยมีไอ้นี่มาด้วยกันเหรอมีนี่
หนม
ไม่ใช่อันเนี้ยเนี่ย
ไม่ของใครไม่รู้เขาใส่ปาก
เออ
เอ้า
อันเนี้ยเขาหยิบ
จริงเหรอเอาเราเอาเอาเศษตังค์ใส่เหรอ
อืม
พี่เอาเหรียญอะไร ทำบุญไหว้พระแม่ลักษมีกันเพื่อนๆตึกเกสรพลาซ่า หลบแดดนะ ขนมแล้วลากลับใช่ไหม
ใช่ ขนม
สวยเนาะ
ขนมลาค่ะกินก็ได้เขาบอกว่าเอาไปเอาเราไหว้เสร็จแล้วเราเอาไป
อ้าวเหรอ
กินได้ ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายเลย ถ่ายยังถ่ายรูปยัง
พี่อยากถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายเลยพี่ ตรงนี้ก็ออกได้ปะ ตรงเนี้ย
ไม่รู้เราเราจะไปไหว้นู้นป่ะ
ไปดิ
ไปกัน
จะเท้าจตุโลกบาลปะ
น้องใส่กระเป๋าได้ไหมใส่กระเป๋าก่อนก็ได้
เออเอาเปิดเปิดเองได้ปะ
ของใครไม่รู้เขาใส่มาถูกปะ
เขาบอกซื้อไปตอนไหนวะ ไหว้พระแม่ลักษมีกันนะทุกคน อธิษฐานขอพรได้เลยนะเพื่อน สวยนะพี่นะ
อืม เหมือนสถานที่
ถ่ายไหมพี่ถ่ายรูปตรงนั้นไหม
ไม่
เขาไหว้กี่ดอกกันเนี่ย แปดหรือเก้า
แต่ก็ที่พี่ดูในนี้นะคะเขามีฝั่ง
แปดเหรอ
เอา ไม่ได้
อะไรนะ
เอาเหมือนกัน
สวยอ่ะทำไมกล้องเจ๊สวยจังวะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้ก็ได้แล้วกล้องพี่เอาปะ
เป็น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 วิดีโอหน่อยได้ไหม
เป็นวิดีโอใช่ไหม
อันนี้มันไม่สะดวก
อ่ะ
แต่ไม่
เดี๋ยวเราจะต้องใส่
เออ อธิษฐานขอพรได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไลฟ์ไม่นานนะ เราลงตอนกี่โมง
เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้
นะว่าเดี๋ยวตาหนุ่ม
หมายถึงลงวิดีโอใช่ไหม
ใช่ลงลงลงไปข้างล่างเขารอ
อ๋อ <laughs> ที่บอกว่าตอนเย็นก็ได้นึกว่าวิดีโอ
ไม่ใช่ เฮ้ยเนี่ยรอแล้วเนี่ย พี่หนุ่ม กำลังกำลังไป โอเคแค่นี้นะกำลังลงกำลังลง โอเคโอเค อ่ะ ได้ได้รีบไปแค่นี้นะ โอเคโอเคแค่นี้นะ เฮ้ย เฮ้ยเรา เราต้องรีบแล้วเจ๊ป่ะ เขารอเขารอ พี่หนุ่ม เออเดี๋ยวไป เดินด้านนี้ได้ปะ พี่พี่หนุ่มรออ่ะเราไปเลยไหมไป เขาบอกให้เราเดินเลยประตูน้ำไปหน่อยนึงเอ้ยไม่ใช่เดินเลยไปนะไปโซนที่ประตูน้ำไม่มีรถไม่มีที่จอดมันเขาวนอยู่
คือให้เราเดินไปทางประตูน้ำ
ไปทางเซ็นทรัลอ่ะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะที่เขาจะออกทางประตูน้ำอ่ะเขาบอกมันไม่มีที่จอดไงเราจะได้ประหยัดค่านี่ไปด้วยเนาะ
อ๋อ เซ็นทรัลเวิลด์นะ อ๋อ อ๋อ
พี่เหมียวจะถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปไหม ท้าวจตุโลกบาล ทุกคนในที่หันขอพรได้นะ เจ๊ถ่ายส่งให้หน่อยได้ปะถ่ายถ่ายเป็นวิดีโออ่ะ ท้าวจตุโลกบาลนะเพื่อนๆอธิษฐานขอพรได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราต้องรีบกลับแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่ตึกเกสรนะไม่มีเวลาคุยเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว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 เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะขอบคุณทุกคนมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ